สวัสดีครับผมชาวยูทูบโอ้รถเกรดรถเกรด โอ้รถกันอยู่มั้งเนาะ นี่โยเรื่องความอ๋อนี่โยนี่เองเออ ซ่อมรถเกรดกับพี่น้อง รถเกรดเดอร์เกต จี ตัวไรนี่ก็อยากรู้รู้ไหนวะนี่ก็อยากรู้ไหนเนี่ย
Rồi cái gì?
รอยสี่สิบจีพี่น้อง นี่ตอม ป้านดัน มาซ้อมได้นะครับพี่น้องร้านโยปิกัดโยเตในระอยู่ในระน้องนี่เนาะ ซ้อมมาตุกรอเลยยังไงรอรอรอทิบรอได้เนาะ ซ้อมมันเลยครับพี่น้องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่เก็ตตัวดูผู้จอวิทย์นี่ กล้องบังดุนมาซ้อมนี่กันไหม กล้องบังดุน ก็กล้องกล้องในว่าดุนนะ บังดุนเตวาอยู่กล้องเองอ่ะ รู้จักไหมเตวาแก อะไรแกอยู่ตำงานแกว้งต่างหลวงกัน เป็นวันนั้นเจ้ามาป้าป้ามาไว้นี่เก็ตแล้ววะ เก็ตไอ้รุ่นไอ้ สามสองศูนย์บี ตัวนี้เลยนะวะ ของแกวันนั้นแต่ว่าเอาลบไปแล้ว โอ้เก็ตนี้เดี๋ยวรีวิวเก็ตนี้เนาะพี่น้อง เก็ตกับเก็ตตาบิล่าตัวนี้ น่าจะ เข้านอกกันตัวนี้พี่น้อง สมบูรณ์ พรเจริญก่อสร้าง โอ้อูเนี้ยอยู่กับพี่น้อง มาได้นะครับก็ที่มาซ้อม มีซ้อมปั้น รถเกรนเดอร์ ในจังก่อนจังจังน้ำมายัง น้ำยังในรถ กินไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาเดี๋ยว นี่ร้านโยเต เลยบ้านบางวอยู่ไหนเหล่า บ้านบางว นู่นรถบังไอ้นู่นไม้นู่นรถออกหล่อนู่น ก็มังได้ไหม ก็นู่นนู่นออกหล่อนู่น
Rồi đấy, you know.
ออกหล่อยีนู่น เออกองเล่ใช่ไหมติติแกเป็นผู้ช่วยแต่ก่อนใช่ไหม เออนั่น กันนี้ครับผมใต้แล้วกันเบอร์กล้องมึงเละ เอานี่เดี๋ยวกินน้ำก่อน โอ้นี่ก็ย่างเวอร์พี่น้อง เย็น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  ทอมปานรถเกตเดอร์นะครับ นี่เปลี่ยนอะไรนั่นนะจัง
รางใบมีด
ร่างไปมีดครับ ผมกระเดียมจะโต๊ะพี่น้องเออ ต้องตามจัง อ๋อเนี่ยร่างไปมีดพี่น้อง เป็นรถเกตเดอร์เกตนะครับตัวนี้ หนึ่งเซศูนย์จีครับ อันนี้ก็บุกมาถึงอ่า ก็อย่างในพระนะครับตรงนี้ก็มาตรอมอะไรก็ตรอมได้นะครับเกี่ยวกับเครื่องจักรใหญ่นะครับ เครื่องจักรรถใหญ่ครับมาได้เลยสิบโลก็ได้หกโลก็ได้นะครับ ได้หมดเลย เปลี่ยนรางใบเบสครับ อันนี้แหละเดี๋ยวน่าจังเปลี่ยน บ้านเราไม่มีใครใครทำที่ตู้ยูทูบจองรถกูดรถไว้นี่อีสานเขาทำมาไง อะเออตานุเตมอน ผมทำได้สักปีไอ้นี่แต่คนติดตามก็ เก่งอะไรก็แน่เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะ <laughs> อันนี้จะกินยินยินกับชุ่มคอชุ่มคอนะครับพี่น้อง ผมจะเตือนว่าชุ่มคอเราก็ชุ่มคอ นี่เนี่ยร่างมันพี่น้องนี่ร่าง นี่ร่าง นี่ร่างไม่มีดอกไต้อืม ไอ้นี่ตัวเก่านู่นตัวใหม่ นี่ก่อนกี่รูปอ่ะนี่ โอ้ไปต่อพี่น้องเลยน้องไปต่อเล่นกัน ของก็ครูปยังอยู่พี่น้องรถเกเตอร์ อืม รถเกเตอร์ครับ นี่น่าจังมือมือเอกครับนี่มือเอก มือเอกก็งู มาได้นะครับมาทอมนายโยเตในท่านะครับโยติดกับสะพานในท่าก่อนเกาเก้าตองเตอริสนะครับ ติดใจครับพี่น้อง ยกตายกว่ากับนี่สไลด์สไลด์พี่น้อง มาตั้นบอดีเลย มาตั้นบอดีเลยได้กิ๊บเลย มาตั้นก็เปลี่ยนบอดีเลยผม เด็กเดียวต้องจิตต้องใจเลยไหมก้าวดีไหมวะ เพื่อนบางคนว่าก้าวมามั่งไงได้มา เนี่ยเป็นร่างเล็กนี่พี่น้องเนี่ยเป็นเล็กเนี้ย ร่างแต่ว่า ใบเบสอะไรอ่ะอืมรายกว่าครับ ตัวนี้ก็น่านเลยนะครับตัวนี้เกตตวิลา เป็นตู้เอนะครับเป็นตู้เอไม่รู้ยังเอไหมอ๋อยังยังพี่น้อง ตอนนี้มีระบบเอแล้วนะครับ แล้วก็มี ใบดำนี้ ใบกลางนะครับ ใบกลาง ถนนอยู่เส้นนี้เลยนะครับนู้ไปประมาณห้าร้อยเมตรขึ้นเข้าตรงตัวรีดได้เลยนะครับ มาแก่ๆนี้ ถ้าว่านู้จากแยกในซ่าก็ประมาณสักสองกิโลได้นะครับสองกิโลถึง พอรถมาร์กนะครับรถมาร์กนู้ นี่กล้ากันยังนู้อืม พร้อมรถใหญ่นะครับพร้อมรถใหญ่ พร้อมทุกอย่างเลยพี่น้องนี่มาจากตรงกลางนู้พี่น้อง เปลี่ยนแล้วครับยับแล้ว มีเตอัดบูทเองเลยนะครับเจนี่เลยพึ่งเองได้หมดเลยครับเจนี่ นี่รถตักนะครับ รถตักนาคุณลัง โอเคนะครับงานคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องรถแมคโครกระบี่สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมาใต้ให้ดูเรื่อยๆนะครับเตนี้รถส้มหมากนะครับ รถส้มหมาก เก็ตกับตัวนู้นตัวเดียวกับกล้องในว่าดุนเลย ตัวเดียวกันเลยครับ นู้นเป็นแค่เรียงว่าอะไรกันพี่น้องเดี๋ยวผมไปใต้ให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับสวัสดีครับ